สวัสดีค่ะ พบกับตีข่าวเด่นจับเทรนด์ตลาดนะคะ ประจำวันที่ 3 ธันวาคม 2563 นะคะ ภาพรวมตลาดวันนี้เรามองว่าจะกลับมาเป็นบวกนะคะ ฟื้นตัวได้นะคะ รับข่าวเรื่องของความคืบหน้าของวัคซีนนะคะ จริงๆแล้วเมื่อวานนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ตลาดหุ้นไทยมีความผันผวนค่อนข้างมากนะคะ ในช่วงบ่ายเนี่ยที่ปรับตัวลงมาเนี่ยน่าจะเป็นแรงกดดันจากเรื่องของรายงานความคืบหน้าของผู้ติดเชื้อภายในประเทศที่เพิ่มขึ้นนะคะ แต่ว่าวันนี้เนี่ยเรามองว่าตลาดรวมน่าจะมีการฟื้นตัวได้นะคะ ก็มองเป็นอานิสงส์จากปัจจัยภายนอกเป็นหลักนะคะ เพราะว่ามีความคืบหน้าเข้ามานะคะจากทาง FDA ของ UK นะคะที่จะอนุมัติให้มีการใช้วัคซีนของไฟเซอร์ได้นะคะ เป็นกรณีฉุกเฉินนะคะ แล้วก็จะให้เริ่มต้นฉีดครั้งแรกในสัปดาห์หน้าเลยนะคะ ในขณะเดียวกันเนี่ย ทางฝากฝั่งของรัสเซียเองเนี่ยก็มีสปุตนิก 5 นะคะที่บอกว่า จะให้มีการเริ่มฉีดเช่นเดียวกันนะคะ ก็อ้างอิงในเรื่องของประสิทธิภาพนะคะ ในเรื่องของตัววัคซีนนะคะ ตรงนี้ถือว่าเป็นข่าวในเชิงบวกนะคะต่อภาพโดยรวมของเศรษฐกิจโลกนะคะ มองในแง่ของการความสำเร็จของตัววัคซีนเนี่ยตลาดรับข่าวไปค่อนข้างเยอะ แต่ว่าความสำเร็จของ การฉีดวัคซีนแล้วใช้ได้ผลจริงนะคะ อันนี้คงต้องตามต่อนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งความคืบหน้าที่ตลาดคาดหวังที่จะได้เห็นนะคะ แล้วก็มาค่อนข้างเร็วกว่าที่ตลาดคาดนะคะ ก็ถือว่าเป็นปัจจัยในเชิงบวกนะคะ ที่จะทำให้ตลาดปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะ แต่ว่าความผันผวนในระหว่างทางอาจจะเกิดขึ้นได้จากปัจจัยอื่นที่แวดล้อมนะคะ ซึ่งเราก็มองประเด็นในเรื่องของผู้ติดเชื้อภายในประเทศนะคะ อันนี้ถือว่าใกล้ชิดกับเรานะคะ เป็นปัจจัยภายในนะคะ ต้องตามต่อนะคะ เพราะว่าเมื่อวานนี้ก็รายงานมารวมแล้ว 10 รายนะคะสำหรับผู้ติดเชื้อจากกลุ่มผู้ติดเชื้อ ครั้งใหม่ที่เข้ามานะคะ ที่เป็นการลักลอบเข้ามาผ่านทางเส้นทางธรรมชาตินะคะ แล้วก็มาจากทางเมียนมานะคะ แล้วก็มีการเดินทางไปในหลายจังหวัดนะคะของประเทศนะคะ แล้วก็ติดกันหลายคนทีเดียวนะคะ ตรงนี้คิดว่า ในช่วงนี้เนี่ยต้องจับตาปัจจัยนี้ค่อนข้างใกล้ชิดนะคะ ถ้ามีการรายงานเพิ่มขึ้นเรื่อยๆในจำนวนมากเนี่ย สำหรับผู้ติดเชื้อภายในประเทศเนี่ยจะเป็นแรงกดดันทำให้เซ็ตอินเด็กซ์บ้านเราเนี่ยมีการอ่อนไหวย่อตัวลงมานะคะถึงแม้ว่าจะมีข่าวดีจากข้างนอกก็ตามนะคะ อีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจเช่นเดียวกันนะคะ ก็คือในเรื่องของประเด็นสงครามการค้านะคะ ก็ตลาดรับข่าวในเชิงบวกไปค่อนข้างเยอะหลังจากโจไบเดนนะคะได้รับ การเลือกตั้งเป็นประธานาธิบดีคนใหม่นะคะ แต่ว่าความคาดหวังที่มีค่อนข้างมากเนี่ยถ้ามีความผิดหวังเกิดขึ้นนะคะ หรือว่ามีท่าทีที่เปลี่ยนไปของนโยบายของไบเดนเนี่ยก็อาจจะส่งผลกระทบนะคะต่อความคาดหวังที่ price เข้าไปในตลาดได้นะคะ เพราะว่าตัวโจไบเดนเองเนี่ยตอนนี้ก็ถือว่า ค่อนข้างให้คอมเมนต์ในเรื่องของสรุปความสัมพันธ์กับสหรัฐจีนเนี่ยก็บอกว่าเขาก็จะยังไม่ยกเลิกไอ้ข้อตกลงที่ทางทรัมป์ทำในเฟสแรกนะคะกับทางจีนเอาไว้นะคะซึ่งตรงนี้ถือว่าอาจจะเป็นปัญหาในอนาคตนะคะเพราะว่าเท่าที่ผ่านมาเนี่ยไอ้ agreement ที่ในเฟสแรกที่จีนทำกับทรัมป์ไว้เนี่ยมีการตกลงกันในเรื่องของมูลค่าการนำเข้าสินค้าจากสหรัฐเนี่ยในปริมาณที่ค่อนข้างสูงนะคะประมาณ 200,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะคะภายในปี 2021 นะคะก็คือปีหน้านะคะซึ่ง ตอนนี้เนี่ยเท่าที่มีการรายงานตัวเลขออกมาเนี่ยก็จะพบว่ายอดนำเข้าเนี่ยก็ไม่ได้สูงขนาดนั้นนะคะก็คือไปยังไม่ถึงครึ่งนะคะเพราะฉะนั้นตรงนี้ก็ถือว่าเป็นความน่ากังวลนะคะที่อาจจะต้องมีการเจรจาที่เข้มข้นมากขึ้นหลังจากการเข้ารับตำแหน่งของโจไบเดนแล้วนะคะดูว่าท่าทีตรงนี้เนี่ยจะสามารถทำให้มีความประนีประนอมเกิดขึ้นได้บนเวทีโลกหรือเปล่านะคะก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่จะเข้ามากดดันภาพโดยรวมได้นะคะก็มองกรอบวันนี้ที่ 1,405 ถึง 1,435 จุดนะคะ หุ้นเด่นประจำวันวันนี้นะคะเรามอง ในส่วนของประเด็นของปัจจัยภายในเป็นหลักนะคะว่าความกังวลในความ ยอดผู้ติดเชื้อที่เกิดขึ้นเร่งตัวขึ้นภายในประเทศตรงนี้เนี่ยเราน่าจะมองว่าเป็นประโยชน์กับตัวโรงพยาบาลนะคะก็คือเราเลือกตัว BCH เข้ามานะคะในฐานะที่ ถ้าโควิด -19 กลับมาระบาดอีกครั้งหนึ่งเนี่ยคนในประเทศแล้วก็บุคคลใกล้ชิดผู้ป่วยเนี่ยจะมีความกังวลกันเกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่งค่อนข้างมากนะคะหลังจากที่เราผ่อนคลายไปเยอะนะคะก็อาจจะต้องมีการเข้ารับการตรวจเชื้อเนี่ยถี่ขึ้นบ่อยขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นผู้ที่ได้รับประโยชน์เนี่ยเรามอง BCH นะคะเราก็เลือกเข้ามาเป็นหุ้นเด่นประจำวันวันนี้นะคะจาก factor ที่เกิดขึ้นเรื่องของผู้ติดเชื้อนะคะส่วนอีกประเด็นหนึ่งนะคะก็เป็น Event Play นะคะก็เป็นเราเลือกตัว TMB เข้ามาเนื่องจากตอนนี้เนี่ยเรามีงาน Motor Show อยู่นะคะระหว่างวันที่2จนถึงวันที่13นะคะเราก็มองว่าน่าจะมีการกระตุ้นเรื่องของการให้สินเชื่อเช่าซื้อที่เติบโตได้นะคะ เพิ่มมากขึ้นนะคะซึ่งโดยปกติทุกๆปีเนี่ยธนชาตเนี่ยจะก็น่าจะ เป็นเจ้าใหญ่นะคะที่จะให้สินเชื่อรถยนต์ใหม่นะคะซึ่งตอนนี้ควบไปกับตัว TMB นะคะเราก็เลยเลือก TMB เข้ามาเป็น ตัวแทนนะคะเป็น top pick ของเราวันนี้นะคะฝากไว้2ตัว BCH กับตัว TMB นะคะตามธีมที่บอกไว้นะคะส่วนพอร์ตโมเดลเนี่ยเรายังคงถือ CBG กับ SCC นะคะแล้วก็ Technical Pick วันนี้3ตัวนะคะเราเลือกตัว CPF STGT แล้วก็ตัว TISCO นะคะ
ค่ะก็ STGT นะคะ มีวัคซีนไม่มีวัคซีนนะคะตัวการใช้ถุงมือเนี่ยก็ยังเดินหน้าเติบโตต่อนะคะโดยภาพรวมเนี่ยต้องบอกว่าตัว เอามาพูดถึง outlook quarter 4ก่อนแล้วกันนะคะ quarter 4เนี่ยคาดว่าน่าจะเป็นไตรมาสที่ดีที่สุดของปีนะคะทั้งในเรื่องของยอดขายและกำไรนะคะโดยรวมๆเนี่ยคาดว่ายอดขายปริมาณการขายเนี่ยน่าจะเพิ่มขึ้นสักประมาณ 5% นะคะแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่จะทำให้กำไรที่มันยังเติบโตได้ดีที่สุดของปีเนี่ยก็คือราคาขายนะคะปรับขึ้นได้มากกว่า 50% quarter on quarter นะคะก็แม้ว่าจะเห็นตัวต้นทุนวัตถุดิบเนี่ยคือน้ำยางข้นแล้วก็น้ำยางสังเคราะห์เนี่ยจะปรับตัวเพิ่มขึ้นนะคะก็จะดูจากในรูปที่1เนี่ยแต่ บริษัทเนี่ยก็สามารถปรับราคาขายเพิ่มขึ้นได้ชดเชยต้นทุนที่เพิ่มขึ้นได้ทั้งหมดนะคะ ทำให้อย่างที่บอกกำไรเนี่ยน่าจะทำสถิติดีที่สุดนะคะก็คือเพิ่มขึ้นทั้ง year on year นะคะแล้วก็ quarter on quarter นะคะทั้งปีเนี่ยคาดหมายกำไรก่อน กำไรปกติเนี่ยอยู่ที่ 12,642 ล้านนะคะภายใต้ปริมาณการขายเนี่ยเพิ่ม 42% นะคะ แล้วก็ในช่วงต้องบอกว่าตั้งแต่ต้นประมาณกลางพฤศจิกเนี่ย ก็มีข่าวในเรื่องของ Top Glove นะคะซึ่งเป็นผู้ผลิตถุงมือยางรายใหญ่ที่สุดของโลกนะคะส่วนแบ่งตลาดก็ประมาณสัก 25-26% นะคะของปริมาณการใช้ถุงมือเนี่ยถูกทางการมาเลเซียสั่งปิดนะคะเนื่องจากว่าตัวพนักงานของบริษัทดังกล่าวเนี่ยก็มีติดโควิดไปนะคะประมาณตอนนี้เนี่ยอาจจะตัวเลขเนี่ยมากกว่า 3,000 รายแล้วนะคะก็ทำให้มีลูกค้าบางมีการย้ายคำสั่งซื้อไปที่อื่นแทนนะคะ ต้องบอกว่าโรงงานที่ปิดของตัว Top Glove ตรงนี้เนี่ยก็คิดเป็นประมาณ 50% ของกำลังการผลิตที่มีอยู่นะคะก็คือ 90,000 ล้านชิ้นต่อปีนะคะ STGT เองเนี่ยก็ได้รับคำสั่งซื้อมาที่บริษัทเช่นกันนะคะแต่ว่า ตัวกำลังการผลิตเนี่ยต้องบอกว่าค่อนข้างเต็มอยู่แล้วนะคะในแง่ของการ run utilization rate นะคะก็ทำให้ตัว spot order เนี่ยค่ะก็คงแบบรับได้เต็มที่ก็ประมาณสัก 5-10% เท่านั้นนะคะแต่มองที่เป็นบวกที่น่าจะดีกว่าก็คือในเรื่องของการปรับราคาขายเนี่ยยังทำได้ค่อนข้างดีนะคะล่าสุดเนี่ยบริษัทดังกล่าวเนี่ยก็ยังถูกตัว Top Glove เองนะคะยังถูกทางรัฐบาลมาเลเซียฟ้องร้องกรณีเรื่องที่พักพนักงานนะคะก็ไม่ถูกสุขลักษณะนะคะก็มองว่าไอ้ตัวการปิดโรงงานตรงนี้เนี่ยอาจจะยืดเยื้อไปถึงตัวเดือนนี้อีกนะคะ สำหรับตัว STGT เองเนี่ย ต้องบอกว่าแม้ว่าจะมีวัคซีนขึ้นมานะคะแต่หากว่ามาดูในเรื่องของการใช้ ค่าใช้จ่ายเนี่ยเกี่ยวกับเรื่องกับเครื่องมือทางการแพทย์นะคะซึ่งในส่วนนี้ก็รวมถึงตัวถุงมือด้วยก็ยังมีการเติบโตต่อเนื่องนะคะประมาณสัก 15-20% ต่อปีนะคะทำให้คาดว่าจะไม่ส่งผลกระทบต่อคำสั่งซื้อของบริษัทนะคะตามรูปที่2ที่อยู่ใน present นะคะขณะที่แผนการขยายกำลังการผลิตเนี่ยก็ยังมีอยู่นะคะโดยปี 63 เนี่ยน่าจะมีกำลังการผลิตอยู่ที่ประมาณ 32,619 ล้านชิ้นนะคะแล้วก็ตั้งเป้าเนี่ยเพิ่มเป็น 6,284 ล้านชิ้นในปี 2569 นะคะ สำหรับปี 64 เนี่ย ยังมองว่าเป็นปีที่ดีของตัว STGT นะคะต้องบอกว่าคำสั่งซื้อเนี่ยในส่วนของถุงมือยางธรรมชาติเนี่ย มีไปถึง 1Q65 แล้วนะคะส่วนถุงมือยางสังเคราะห์เนี่ยก็คือส่วนใหญ่ถุงมือยางสังเคราะห์เนี่ยประเทศที่ผู้ใช้ใหญ่ๆหลักๆเนี่ยก็คือในพวกอเมริกายุโรปเนี่ยต้องบอกว่าคำสั่งซื้อในส่วนนี้มีไปถึงกลางปี 2566 นะคะตอนนี้คือ 2563 นะคะยังไม่น่ากังวลนะคะว่าปริมาณการขายเนี่ยจะหายไปนะคะราคาขายในครึ่งแรกของปี 64 เนี่ยก็ยังถือว่าทำได้ดีนะคะคาดว่าน่าจะยังเพิ่มขึ้นได้ประมาณสัก 10-15% นะคะจากราคาเฉลี่ยใน 4Q63 นะคะการดำเนินงานปี 64 เนี่ยก็ยังบอกว่าก็ยังเติบโตได้ค่อนข้างดีนะคะปริมาณการขายในปีหน้าเนี่ยก็คือน่าจะเพิ่มได้ประมาณสัก 14% นะคะสมมติฐานราคาขายเนี่ยก็น่าจะเพิ่มขึ้นได้ค่อนข้างเยอะนะคะกำไรสุทธิเนี่ยก็คือปรับ เป็น 22,578 ล้านบาทนะคะเทียบกับปี 63 เนี่ยเพิ่มอีก 77% นะคะตัวนี้เนี่ยแม้ว่าตอนนี้อย่างที่บอกว่าวัคซีนเนี่ยก็มีความคืบหน้านะคะแต่ว่าทางฝ่ายคาดว่าไม่น่าจะส่งผลกระทบต่อการดำเนินงานในปี 64 นะคะเนื่องจากมีคำสั่งซื้อรออยู่นะคะแล้วก็ข่าวเรื่องการปิดโรงงานท็อปโกลบที่เกิดขึ้นนะคะยังคงคำแนะนำซื้อนะคะปรับราคาพื้นฐานเป็น 92 บาทนะคะ
ก็มีข่าวเกี่ยวกับกลุ่มท่องเที่ยวนะคะก็สบสนะคะก็มีการปรับ เกณฑ์ของโครงการเราเที่ยวด้วยกันนะคะหลักๆก็คือ1เพิ่มสิทธิ์เป็น15คืนนะคะจากเดิมที่ให้ไม่เกิน10คืนนะคะแล้วก็ขยายเวลาจองห้องพักนะคะ จนถึงเที่ยงคืนนะคะแล้วก็เพิ่มจำนวนห้องพักอีก1ล้านคืนนะคะรวมเป็น6ล้านคืนนะคะแล้วก็มีการขยายระยะเวลาการใช้สิทธิ์นะคะถึง30เมษายน64นะคะแล้วก็มีที่อันใหม่ที่เข้ามาก็คืออนุมัติให้ธุรกิจแล้วก็บริการที่เกี่ยวข้องกับการท่องเที่ยวนะคะเป็นห่วงโซ่อุปทานนะคะใช้ระบบ e-voucher นะคะซึ่งก็ประกอบด้วยธุรกิจขนส่งภาคการท่องเที่ยวนะคะแล้วก็กลุ่มของสปาแล้วก็นวดเพื่อสุขภาพนะคะรวมถึงเพิ่มการสนับสนุนค่าตั๋วเครื่องบินนะคะ เป็นสูงสุดไม่เกิน 3,000 บาทนะคะแต่ว่ากับเฉพาะจังหวัดที่พึ่งพารายได้จากนักท่องเที่ยวต่างชาติสูงนะคะ อย่างเช่นจังหวัดภูเก็ตพังงากระบี่สุราษฎร์ธานีนะคะสงขลาเชียงใหม่แล้วก็เชียงรายนะคะแล้วก็มีการเพิ่มโครงการของการเที่ยวสูงวัยนะคะก็จะช่วยค่าใช้จ่ายผ่านทัวร์ประมาณ 5,000 บาทต่อคนนะคะทั้งนี้ การปรับเกณฑ์ดังกล่าวนะคะก็คาดจะเสนอครม.ในสัปดาห์หน้านะคะ โดยทางฝ่ายมองว่าแม้จะสร้าง sentiment บวกต่อกลุ่มโรงแรมในประเทศนะคะอย่างเช่นตัวเอราวัณเซ็นเทลแล้วก็กลุ่มสายการบินอย่างตัว AOT แล้วก็ AAV นะคะเนื่องจากมองว่าเป็นสายการบิน low cost นะคะซึ่งจะทำให้ลูกค้าในประเทศเนี่ยเข้าใช้บริการกันมากนะคะรวมถึงสปาด้วยนะคะแต่ว่าราคาหุ้นนะคะในกลุ่มท่องเที่ยวได้ปรับขึ้นมากนะคะโดยทางฝ่ายก็มองว่าจะท้อนปัจจัยบวกต่างๆไปพอสมควรนะคะทางนี้ก็ปรับลดคำแนะนำเป็นลงทุนน้อยกว่าปกติค่ะ
ครับมาต่อในส่วนของทองคำนะครับ ทองคำเมื่อวานนี้ก็ดีดตัวขึ้นมานะครับมาทดสอบแนวต้านที่ 1830 นะครับเมื่อวานนี้ประเด็นที่เข้ามาหนุนเพิ่มเติมกับตัวทองคำนะครับ นอกจากตัวเรื่องวัคซีนแล้วไม่ครับโทษทีครับตัววัคซีนมันจะเป็นปัจจัยที่เป็นปัจจัยตรงข้ามนะครับเป็นเรื่องของตัว มาตรการกระตุ้นที่เข้ามาหนุนอย่างที่พูดไปเมื่อวานนี้นะครับว่าตัวมาตรการกระตุ้นเนี่ย ล่าสุดเนี่ยเหมือนกับมีแนวโน้มว่าจะกลับมาพิจารณาอีกครั้งเมื่อวานนี้คือบอกว่ามุมมองของทางธนาคารกลางสหรัฐเนี่ยก็บอกว่ายังคงต้องหวังพึ่งวัคซีนในการที่ยังคงต้องหวังพึ่งตัวมาตรการกระตุ้นนะครับในการที่จะ ทำให้เศรษฐกิจกลับมา recovery ได้นะครับส่วนของทางฝั่งของทางรัฐบาลบ้างนะครับมาดูว่าทางฝั่งทรัมป์เนี่ยก็มีเหมือนกับว่าส่อแววว่าจะลงนามตัวมาตรการกระตุ้นนะครับราวๆ 500,000 ล้านดอลลาร์สหรัฐนะครับแต่ตรงนี้ต้องบอกว่าตัววงเงินที่ลงนามครั้งต่อไปเนี่ยมันจะค่อนข้างเป็นมติที่ค่อนข้างเป็นเสียงแตกอยู่นะครับเพราะว่า ตัวทาง วุฒิสภาสหรัฐเนี่ยก็คือ นำเสนอวงเงินไป500,000 ล้านในขณะที่ทางคองเกรสนะครับ ทั้งสองพรรคเนี่ยนำเสนอวงเงินถึง 9.08 แสนล้านนะครับก็คือ 900,000 ประมาณ 900,000 ล้านนะครับก็คือว่าตัวนี้ยังคงต้องติดตามต่อนะครับว่าบทสรุปแล้วเนี่ยตัวมาตรการกระตุ้นเนี่ยจะออกมาเป็นยอดเท่าไหร่นะครับแต่ว่าตลาดเนี่ยก็รับในเชิงบวกไปว่าทางตอนนี้เหมือนทางสหรัฐก็มีการพิจารณาในเรื่องของมาตรการกระตุ้นเข้ามานะครับส่วนอีกเรื่องนึงเป็นเรื่องของ trade war อย่างที่พี่อาจได้พูดไปครับตัว trade war เนี่ยทางคุณโจไบเดนเนี่ยได้ออกมาเหมือนกับก็แสดงจุดยืนนะครับว่าก็ไม่ได้เหมือนกับ จะยกเลิกตัวภาษีตรงนี้ที่มีกับทางจีนไปก่อนหน้านี้นะครับก็เป็นอีกสัญญาณครับว่าตัวทองคำก็ตอบรับในสถานการณ์ที่ยังคงไม่แน่นอนระหว่างทางการเมืองของทั้งสองฝ่ายนะครับว่าทองคำก็ตอบรับในเชิงบวกไป ส่วน SPDR นะครับเมื่อวานนี้ยังคงสัดส่วนการถือทองคำไว้ที่ 1,191 ตันนะครับโดยประมาณนะครับก็ยังไม่มี movement นะฮะคือถ้าเป็นแรงหนุนถ้าเรามองว่าเป็นแรงหนุนสั้นๆจากแรงซื้อจริงๆที่เข้ามาใน sentiment ทั่วโลกเนี่ยอาจจะยังไม่เข้ามา ในแรงซื้อของตัวทองกองทุนทองคำนักนะครับแต่ว่าถ้าเป็นในส่วนของตัว sentiment ที่ตอบรับความไม่แน่นอนแล้วก็ตอบรับในส่วนของตัวมาตรการกระตุ้นเนี่ยก็บอกว่าทองคำเนี่ยในระยะสั้นเนี่ยอาจจะยังคงผันผวนในทางบวกได้อยู่นะครับแต่ว่าถามว่าไปได้ไกลไหมอาจจะมองว่าต้องขึ้นไปทดสอบแนวต้านบริเวณ 1840 1855 ก่อนนะครับเราต้องดูmarket movement อีกทีหนึ่ง ส่วนคืนนี้นะครับก็ติดตามตัวเลขของตัวผู้ยื่นขอรับสวัสดิการว่างงานนะครับว่าตัวเนี้ย คืนนี้คือตัวคาดการณ์น่าจะออกมาทรงๆครับไม่ได้ลดลงมากเท่าไหร่นะครับน่าจะออกมาที่ประมาณ 700,000 กว่ารายนะครับ แล้วก็ในส่วนของตัวดัชนี PMI ภาคบริการของสหรัฐนะครับก็จริงๆก็คาดการณ์ว่าจะหดตัวเล็กน้อยนะครับแต่ว่าจริงๆดูภาพรวมแล้วก็น่าจะทรงๆนะครับยังไงก็ต้องติดตามต่อไปถ้าหดตัวเนี่ยก็อาจจะส่งผลให้ดอลลาร์เนี่ยอ่อนได้ก็หนุนตัวต่อทองคำนะครับ วันนี้เราก็มองกรอบครับในระยะสั้นวันนี้เรามองเป็น trading long ใน day trade นะครับ 1818 ถึง 1840 นะครับสำหรับตัวGOZ20 นะครับตัว spread ระหว่างตัว spot กับตัวฟิวเจอร์นะครับตอนนี้กลับมาเท่ากันแล้วนะฮะยังไงต้องดูวันนี้ว่าจะกลับไปห่างประมาณ2เหรียญเหมือนเดิมเหมือนที่เมื่อวานนี้เป็นหรือเปล่านะครับ สำหรับมุมมองตลาดก็จบเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ